สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมา สอนการ ปั๊มติดตามนะครับ ขั้นแรกก็ไม่ยากเลย ต้องมีโค้ดก่อน โค้ดผมนั่งเขียนเมื่อคืนเลยสดๆ โอเค มันก็ต้องมีโค้ดก่อน โค้ดนี้ผมจะเอาไปลงไว้ในกลุ่ม อันนี้นะครับ ก็คือว่า กดคลิกเข้ากลุ่มมา ผมจะอนุมัติ พอผมอนุมัติเสร็จปุ๊บ คุณถึงจะเข้ามาโหลดไฟล์ของผมได้ คุณถึงจะเข้ามาโหลดไฟล์ของผมได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวกลุ่ม ลิงก์กลุ่มอันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาไป วางไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คลิกเข้ามา โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดไปก็จะได้หน้าตาโค้ดประมาณนี้นะ ได้หน้าตาโค้ดประมาณนี้เสร็จปุ๊บ เรามาดูกันเลย วันนี้ผม อัดคลิปก่อนหวยออกพรุ่งนี้ วันที่ 31 นะ ซึ่งใช้เวลาประมาณวันถึง2วัน วันถึง2วันในการปั๊มติดตามนะครับ เรา เมื่อเรากดมาหน้านี้แล้วใช่ไหม เราได้ โค้ดมาแล้วใช่ป่ะ ให้เรากด Ctrl C เอ้ย Ctrl A Ctrl A นะครับ Ctrl A ย้ำว่า Ctrl A แล้วก็กด Ctrl C นะครับ เพื่อ Copy นะครับ กลับมาหน้าเฟซ เราเสร็จปุ๊บ ให้เรากดคลิกขวาตรวจสอบองค์ประกอบ แล้วก็กดที่ตอนแรกมันเป็นอันนี้ใช่ไหม E L E M E N T S ใช่ไหมเราให้เรามาคลิกอันท้าย แล้วก็กด Ctrl V Enter ก็ได้ หรือว่า คนที่แบบ เก่งแล้วให้กด Ctrl Shift J นะครับ มันจะง่ายกว่า มันจะเข้ามาหน้านี้เลย ให้เรากด Ctrl V เหมือนกัน แล้วกด Enter วางลงไป รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ เราจะระบบอะไรได้หมด แล้วก็รอ2วันเล่นเฟซตามปกติ แล้วก็รอ2วันนะครับ เพื่อที่จะให้โค้ดเนี่ยมัน ปั๊มติดตามให้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องแบบ ไปทำนู่นทำนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวัน น่าจะประมาณวันที่2เราก็จะมาดูผู้ติดตามกัน โอเค ไปดูวันที่2กันดีกว่า โอเค เมื่อวันก่อนเราอัดไว้วันที่31ใช่ไหมมาเราวันนี้มันถึงวันที่2แล้ว วันที่2เรามาดูผู้ติดตามกัน ผู้ติดตามขึ้นมาอยู่ที่ 7,853 ใช้เวลาเพียงแค่2วัน อ๋อ นี่เฟซใครวะเนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่2วัน ก็คือในการปั๊มได้ โอเค ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรละ อย่าลืมไปทำกันล่ะ โอเคถ้าอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆอยากได้ผู้ติดตามเยอะๆแล้วก็บอกเพื่อนเนี่ยบอกเฮ้ย เนี่ยมึงเข้ามาในกลุ่มนี้ดิ มึงเข้ามาในกลุ่มนี้ดิ แม่งมีลิงก์ให้ดาวน์โหลด เอาโค้ดไปวางหน้าเฟซแล้วก็ จะได้ผู้ติดตามเว้ยก็แชร์เยอะๆก็จะได้ผู้ติดตามเยอะโอเค ก็ไม่มีอะไรพูดละจบการสนทนาเพียงเท่านี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ